สวัสดีครับ วันนี้ครูโอ๊ตควงคู่มากับน้องปิ่น พิธีกร 3 ภาษาสุดสวยและ professional มาถ่ายรายการ English for MICE จัดโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการที่ เซ
Bye bye Young Meister, see you Modify. Yay!
เนื้อหาอัดแน่นมาก ๆ แต่สนุกเว่อร์ๆถ่ายกันตั้งแต่เช้ายันเย็น เปลี่ยนชุดไป 5 ชุด โอ้โห ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไปชมภาพบรรยากาศเบื้องหลังกันเลย
3 2 1 action.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hello Young Meister ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร
Hello Young Meisters.
English for MICE ค่ะ